สวัสดีครับทุกท่าน กินข้าวกินน้ำกันแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ให้หยิบเอาพระสมเด็จนะครับ สมเด็จองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ เป็นพระที่มีสภาพที่เรียกว่า ถ้าเป็นครูก็เป็นปรมาจารย์ <laughs> เป็นปรมาจารย์ด้านเนื้อนะครับ ด้านเนื้อ องค์นี้ตอนแรกไม่ได้แตกอย่างนี้นะฮะเนี่ย มุมท่านบิ่นออก มุมท่านบิ่นออกนะครับ ก็เลยมีเศษเล็กๆอะไรพวกเนี้ย ร่วงลงมานะฮะ เสียดายมากนะครับผมโกรธให้ช่างทองเลยนะครับ ผมตั้งใจเอา ไปเลี่ยมทอง ตอนแรก ก็เลี่ยมนะครับก็เลี่ยมแต่เขาทำไม่ดีนะครับเขาทำไม่ดี พระผมเลยแตกนะฮะพระผมเลยแตกนะครับ ก็เลยเสียดายมากนะครับก็ไม่รู้จะโทษ เขายังไงนะครับเขา และพระท่านก็ อายุเป็นร้อยปีแล้วนะครับเป็นร้อยกว่าปีจะ200 ปีแล้วนะครับจึง มีสภาพที่แบบ เปื่อยนะฮะ <laughs> เปื่อยนะครับตรงมุมตรงอะไรก็เลยบิ่นนะครับก็เลยเสียดายแต่ก็เก็บไว้เป็นองค์ครูนะครับเก็บไว้เป็นองค์ครู ถ้าตอนแรกสวยนะครับตอนแรกตอนที่ยังไม่ได้เลี่ยมแบบเนี้ยนะครับ สภาพท่านก็จะ สมบูรณ์อ่ะ พระท่านก็ มีความแบบ มีความเก่าอะนะฮะแต่ว่าทั้งขอบทั้งอะไรเขาก็ไม่ได้ เป็นสภาพแบบนี้นะครับก็ ถือเป็นองค์ครูองค์หนึ่งของผมนะฮะองค์เนี้ยผมเอามาศึกษาเรื่องธรรมชาติความเก่าเอามาศึกษาธรรมชาติความเก่าการ แยกชั้นของ เนื้อพระที่เก่าๆนะครับองค์นี้นะครับ ตรงนี้ก็หลุดออกไปก็ ผิวข้างนอกท่านจะเป็น ฉ่ำๆแบบนี้นะ ฉ่ำๆเก่าๆแต่พอข้างในก็เป็นเนื้อขาวๆฟูๆนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ เนี่ยเกล็ดป่องๆนิดนึงนะตรงนี้นะครับ ซึ่งพระสภาพ ภาพใช้กับสภาพไม่ใช้จะต่างกันมากนะ ทั้งที่ เป็นพิมพ์เดียวกันนะฮะเป็นพิมพ์เดียวกัน เดี๋ยวจะเอาองค์ที่แบบสภาพสวยๆมาให้ชมแป๊บหนึ่งนะครับ พิมพ์เดียวกันนะพิมพ์เดียวกัน เนี่ยเกตนะฮะเห็นไหมเกตองค์นี้สภาพไม่ได้ใช้นะฮะเป็นพระเก็บนะครับ พิมพ์เดียวกันนะพิมพ์เดียวกัน นะครับดูหัวฐานนะ พิมพ์เดียวกัน อีกองค์หนึ่งเป็นพระใช้อีกองค์หนึ่งเป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำคลิป ให้ชมนะฮะความจริงพระผม มีอีกเยอะที่จะมาทำให้ดูนะครับในวันนี้ก็คัดออกมา หลายองค์นะครับก็เอาองค์มาเจอองค์นี้เป็นองค์ครูเรานี่หว่าเราก็เลย อยากเอามาให้ทุกท่านชมนะครับว่าการศึกษา เรื่องพระเครื่องเนี่ย ไม่จบไม่สิ้นนะครับไม่จบไม่สิ้นเพราะว่า มันไม่ได้ เหมือนเราเรียนรู้ว่าเหรียญบาทเป็นยังไงเหรียญ5บาทเป็นไงเหรียญ10บาทเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าพระสมเด็จเนี่ย แต่ละองค์ก็มีเอกลักษณ์ นะครับมีเอกลักษณ์ของแต่ละองค์มีความเก่า มีความสวยงาม ของแต่ละองค์นะฮะ แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ องค์นี้ผมจำได้ว่าผมไปได้ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะองค์นี้ผมไปสร้างบ้านให้ลูกค้าเมื่อ หลายปีที่แล้วนะครับ ก็ไปเดิน แถวตลาดแหละครับแถวตลาดมันก็มีพระ ที่เขามาวางขายอยู่ นะฮะ แต่ในแผงนั้นไม่ได้มีพระองค์นี้นะ ไม่ได้มีพระองค์นี้พอดี ระหว่างผมนั่งลองดูมีชาวบ้านนะครับมีชาวบ้านเขา เอามาถามขายให้พ่อค้า นะครับถามขายเจ้าของแผงพระ เจ้าของแผงพระเขาก็บอกว่าลองถาม เฮียดูสิอะไรเงี้ยนะเพราะว่า มีใครอยากเอาไหมอะไรเงี้ยผมก็ เลยจับมาส่องดูนะครับจับมา ส่องดูก็โอ้โหถูกใจนะครับถูกใจเข้ามาอยู่ 4-5 องค์นะ เข้ามา 4-5 องค์เป็นชาวบ้านอ่ะ มีองค์นี้องค์หนึ่งนะนี่ก็บางขุนพรหม นี่องค์หนึ่ง แล้วก็ นี่องค์หนึ่ง นะครับสององค์ละเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับมันมีคู่อยู่ แล้วก็ มีองค์นี้อีกองค์หนึ่งองค์นี้เป็นเนื้อหินอ่อนเลยนะฮะ ผมโชคดีมากนะณตอนนั้น แล้วอีกองค์หนึ่งผมขายไปละ ผมขายผมแบ่งปันไปละ นะครับ ก็เลยแบบโชคดีถือว่าโชคดีอยู่ดีๆแบบเขาจังหวะเขามาพอดีเลยเป็นพระของชาวบ้านนะเขาอยากได้เงินเขาก็มาผมก็เช่าไว้ในจำนวนเงิน ระดับหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ควักจ่ายกันตรงนั้นนะครับผมเป็นคนชอบเอา ความรู้นะเอาความรู้ไปที่ไหนผมก็ตามหาพระ ได้อาศัยคุยนะครับ ไปที่ไหนก็ได้มีมิตรภาพได้รู้จักคนไปทั่วนะครับ อย่างพระองค์เนี้ยผมก็ไปทำที่อำเภอหนองพอกนะอำเภอหนองพอกจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับอำเภอหนองพอก พอดีมันมีตลาดอยู่เพราะว่าผมต้องไปซื้อกับข้าวให้ลูกน้องนะครับผมก็เดินเดินผมก็ เห็นแผงผ้าอยู่มันจะมีศาลานะถ้าใครอยู่อำเภอหนองพอกฟังอยู่ก็ ทักทายกันมาหน่อยนะครับตลาดสวนอำเภอหนองพอกจะมีศาลา อยู่ศาลาหนึ่งอยู่ตรงข้างๆตลาดนะขายต้นไม้นะครับขายต้นไม้แล้วก็ มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งนะเขามักจะเอาพระมาวางไว้นะครับ ก็เป็นแหล่งคนที่ ชอบพระมานั่งคุยกันนะ ผมไปทำงานผมก็ไปนั่งคุยกับเขาอยู่ตรงนั้นนะฮะได้ก็ได้มิตรภาพไปแล้วก็ได้พระด้วยนะครับ องค์นี้ขยายให้ดูมันไม่สวยเท่ากับขยายกล้องเนาะ ก็มาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับมาเล่าเรื่องให้ฟังว่า เพราะมันเป็นสองชั้นไงมันมีกรอบพลาสติกอยู่ ก็เลยขยายเนื้อไม่ชัดนะผมขยายแบบนี้ให้ชมก็แล้วกันนะครับ ขยายแบบนี้ให้ชมก็แล้วกัน เนี่ยองค์เนี้ยชัดเจนนะครับเป็นเนื้อโคนะครับ เป็นเนื้อโค ใครอยากเอาไปศึกษาต่อทักทายมาได้นะองค์นี้ นะครับ <laughs> ไม่ได้ขายบ้านขายรถแน่นอน <laughs> คือความจริงอ่ะเราต้องมี องค์ความรู้นิดนึงนะครับเราต้องดูว่าของเก่าๆเป็นยังไงเก่าโดยไม่ได้มีความเสแสร้งทำนะฮะ เนี่ยองค์ครูผมเลยนะครับผม เป็นถือว่าเป็นหนึ่งในองค์ครูนะเป็นพระเนื้อแบบนี้คือเรียกว่าเนื้อเน่าแล้วนะครับเนื้อท่านผุท่านพังหมดแล้วนะครับ สวยงามนะครับสภาพองค์พระท่านยังอยู่สมบูรณ์เพียงแต่สภาพรอบนอกนะครับสภาพรอบนอก พวกขอบพวกอะไรนะครับสึกไปหมดแล้วนะฮะ ก็เหลือแต่ องค์พระท่านก็ยังอยู่สมบูรณ์นะครับอยู่สมบูรณ์ พระสมเด็จยิ่งเก่ายิ่งดูมีเสน่ห์นะครับยิ่งเก่ายิ่งดูมีเสน่ห์ นะ
กำลังจะลืมหน้าเขา บอกใจอย่าเผลอไปคิดฮอด ที่เฮาโอเค บ่ได้
เดี๋ยวจะค่อยทยอยเอามาให้ชมนะฮะพระผม เก็บมานับ20 ปีแล้วนะฮะเล่นพระมาก็ เจอทั้ง บางครั้งก็ปีหนึ่งเช่าเยอะไว้เยอะนะครับเช่าเก็บไว้เยอะ เช่าก็บางทีก็10 องค์ เจอหัวกะทิสัก2 องค์นะครับ8 องค์นั้นตอนแรกดูว่าใช่ภายหลังมาดูแล้วไม่ใช่ ก็คัดออกนะครับไม่โวยวาย <laughs> นักเลงพระก็ มันต้องเจ็บนะ นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับนักรบย่อมมีบาดแผลจะ เอาแบบเด็ดๆเลยไม่ได้นะองค์ไหนที่เรา ศึกษาดูแล้วมันใช่เราก็เก็บไว้นะครับไม่มีใครอยู่ดีๆจะเป็นเลยนะครับถนนไม่ได้ ให้เราเดินง่ายๆนะครับมันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ มีน้องชายคนหนึ่งนะฮะน้อง ลูกพี่ลูกน้องผมนี่แหละนะลูกพี่ลูกน้องผมนี่แหละ ก็พยายามอยากจะเล่นพระนะฮะอยากจะเล่นพระ เขาก็ ไปเดินตลาดพระทุกวันเลยนะไปมีแผงพระที่ไหนเขาก็ไป เช่ามาองค์ละ500 300 500 300เดือนหนึ่งเนี่ย เช่านับประมาณสัก10-20 องค์ได้ นะครับ100 บาทบ้าง300บ้าง500บ้างบางองค์สวยๆก็โดนเขามา1,000อะไรเงี้ย แล้วก็เอามาให้ผม พี่ดีไหม ผมก็ ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะผมก็เลยแนะนำเขาไปว่าน้อง ผมเรียกเขาว่าเองนะบอกว่า เองไม่เช่าอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งเองเช่า20 องค์ องค์ละ500นะครับตกไปเดือนละกี่บาทละ นะ5 2 10ใช่ไหมฮะ ตกไปเป็นหมื่น นะฮะตกไปเป็นหมื่น ก็เลยบอกว่าเก็บตังค์เนี่ยไปเช่าองค์เด็ดๆองค์เดียวพอเดือนละองค์2 องค์ก็ได้องค์พระดีๆบางทีเขาไม่ได้ขายเป็นแสนเป็นล้านเหมือนพวกเซียนนะพวกนักสะสมที่เขามีเขาแบ่งปันเนี่ย 3,000 4,000 5,000แล้วแต่สภาพพระหมื่น 20,000ไปเช่ามาเลยองค์หนึ่งเป็นองค์ครูนะฮะ ไปเช่ามาเลยเป็นองค์ครูดีกว่าเราไปเช่าองค์ละ100 200 300แล้วมาเสี่ยงดวงเอามานั่งดูแล้วมันไม่ใช่นะครับ10 องค์อะผมยกตัวอย่างให้นะ10 องค์นะ องค์ละ500เท่าไหร่ล่ะ 5,000 ใช่ไหมฮะ20 องค์ก็เป็นหมื่นใช่ไหมฮะเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆเขาก็บอกก็จริงนะ เหมือนไปเดินตลาดผ้ามันท้าทายว่าเราจะเจอของดีไหม พอไปอย่างนั้นมันจะหลงนะครับไปจะหลง เราไปเดินเดินองค์ไหนก็สวยไปหมดองค์ไหนก็สวยไปหมดผมก็คนหนึ่งนะ ตอนสมัยเดินสนามพระเนี่ย ทุกเย็นนะฮะทุกเย็นต้อง วันไหนไม่ได้ไปหาส่องพระ จะไม่มีความสุขนะ <laughs> ให้ส่อง บางทีเช่าไปโดยไม่รู้ตัวนะครับบางที2 องค์ 3 องค์องค์ละ500 1,500เสร็จไปละนะครับมานั่งเช็คมานั่งดูอะไรมันก็ไม่ใช่นะฮะ <laughs> มันก็ไม่ใช่มันก็เท่ากับเราเสียเงินไปฟรีๆนะครับ ก็เลยแนะนำเขาแบบว่าเก็บตังไว้นะอย่าไปเช่าสเปะสปะนะครับหาองค์เด็ดๆสักองค์หนึ่งหรือว่าคนที่เรารู้จักนะครับไปขอดูขออะไรเขา นะครับก็ เขาก็ทำตามนะฮะช่วงหลังๆก็เห็นเอาพระดีๆมาให้ชมนะฮะเอาพระดีๆมาให้ดูนะครับผมบอกว่าถ้าอยากได้ก็ ผมก็พยายามนะพยายามแบ่งพระองค์ดีๆเนื้อครูก็เอาให้น้องเขาไปดู นะฮะไม่ได้เอาตังค์นะ บางองค์ก็เอาแค่ต้นทุน <laughs> บางองค์ก็ช่วงหลังๆมาเขาเก่งละเดี๋ยวนี้เขาเก่งนะเขาดูพระ ค่อนข้างเป็นเลยนะฮะค่อนข้างเป็นเลย พระแต่ละองค์ แต่ไม่ได้เช่าสเปะสปะเหมือนเมื่อก่อนนะนานๆเขาจะเช่าองค์หนึ่งแต่เอามาให้ดูทีหนึ่งนี่ ถึง เราถึงกับอยากได้เลยนะ <laughs> อันนี้คือแนะนำนะครับคือแนะนำบางทีมันก็ต้องมีนะครับมีองค์ครูองค์ต้นแบบ ถ้าเราชอบเนื้อพระ โซนเนื้อแกร่งเราก็ไปศึกษาดู นะต้องมีองค์ครูต้นแบบเนื้อแกร่งนะครับแต่เรื่องสภาพธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปดู ในแต่ละองค์นะครับเพราะว่าแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะฮะ วันนี้ก็เอาอีกหนึ่งองค์ครูนะฮะ มาให้ชมกันนะครับหวังว่า จะเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับนักสะสมแบบเราๆนะฮะ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมี พลานามัยแข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา เดี๋ยวจะทำคลิป ไปเรื่อยๆนะองค์ 2-3 องค์ไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม สวัสดีครับ